ไปครับเบียร์ริม โอ้ FC เหรอครับ ไปครับ ไปครับ นั่นครับ ไปครับผม มาขึ้น เม็ดไหล ดันครับ ทีมเหรอครับพี่ ทีมไหมครับ ได้ครับ ลงได้ครับ พี่ลงคลิปน้อย ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ มาครับพี่ ดันไหมครับ ไม่ดันว่ะ อ่ะ อุปการเลย ไปครับ ล้วงครับ ล้วงครับ มาล้วง อืม เรือมาเว้ย ไปครับ เบี้ย นี่ ขึ้นไป โอ้ ให้แย่เว้ย อ่ะ แย่นะครับ ให้แย่มาก็แย่นะ กินครับผม ล้วงครับ แน่ หนีครับ หนีครับ ไม่กินหรอก ดันขึ้นไป กินเข้าไปครับ โอ้ ชักถอยครับ ชักถอย ไปครับ อืม เจ้าต้องถอยม้าแล้วแหละ มานำพี่หม่ำ ไปครับ แน่ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดแทงนะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาวะ มาเจาะฝั่งนี้วะขอทิมก่อนแล้วกัน ตรงตายแล้วละหนึ่งตัว กินก่อนครับ อืม กินได้บ่อย ชึบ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  มาโดดครับ โอ้ อืม มาครับ ผูกไว้ก่อน จริงๆเขาน่าจะรีบหงายนะ ไม่ยอมรีบหงาย อ่ะ ลุกเลยแล้วกันนะครับ ดานเข้าไป ชึบชึบชึบ ทำท่าทีว่าซ้อน อืม จะซ้อนสินะ อ่ะ มาตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าเอาเรือมาซ้อนผมก็โดดมาค่อมเลยนะครับ อ่า โดด คุณไปทางด้านนู้นก่อน หรือ ชึบ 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 อ่า ของฟรีท่านผู้ชม ผมเอาเลยแล้วกันนะครับ จะหม่ำแล้ว โคนเขาถอยไม่ได้นะครับ <laughs> รู้ตัวนี่หว่า รู้ตัวเหรอจ๊ะ หม่ำครับ ดูซิเอาอะไรกิน เอาเบี้ยกินนะครับ <laughs> เอามาตัวนี้มาตัวนี้ นั่นแน่ ตัวนั้นเหรอ ชึบชึบชึบ โดดครับ ให้เขาลุกลงมาหนึ่งที จะได้ดีใจ หนึ่งตา อ่ะ ลุกเข้าไปอีกหนึ่งที อืม นั่นไง โดนจนได้ท่านผู้ชม ตูม หายแล้วเรือหนึ่งลำ กินเข้าไป ชับชับชับ งี้เราไอ้นี่เลยได้เนี่ย ไปครับ มาโดด ลุกเข้าไป อืม โยครับ กินเบียร์ กินครับผม แน่ ต่อเว้ย ชึบชึบชึบ กินไปเลยดีไหม ยังแล้วกันนะครับ ยังไม่กิน ยังไม่ต่อ อ่า โดดมากิน มาครับ มาฝั่งนี้ ตึงตึง <laughs> อ่ะ มาครับ ลงหลัง โดดกินมาครับผม เบี้ยหาย อร่อย กินตัวนั้นเหรอ อืม แลกกันนะครับ เฮ้ย ต่อว่ะ อืม ต่อเว้ย เขาต่อว่ะท่านผู้ชม เรากินก่อนครับ เขากินไม่ได้นะ ม้าเราผูกอยู่ แล้วอย่างเงี้ยเรากินได้แล้วท่านผู้ชม กินมา ลุกก่อนครับ ตัดจังหวะ ผมเก็บมาไว้โดดดีไหมเนี่ย เก็บมาไว้โดดดีกว่าท่านผู้ชม ยังไม่กินมานะครับ เก็บมาไว้กิน อ้าว ลูกค้าผม ไปครับ ได้ขึ้นไป ทำอะไรหรือ จะมาดันอะไรเหรอ จะมาดันอะไรหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะมาดันอะไรเลย อืม กินครับ ลุกครับผม อ่ะ มาผูกก่อน เดี๋ยวหาย อืม เขาลุกเราเราไม่ได้ใช่ไหม กินมาครับ อ่า ไปกินเบี้ยไป แล้วเราก็เตรียมลุกครับผม น่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วมั้ง ขอบคุณครับ